สวัสดีค่ะ <laughs> มาเจอกันรอบดึกนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็คือ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ 5 ทุ่มครึ่ง เวลาประเทศ switzerland นะคะ 5 ทุ่มครึ่ง วันนี้เลิกงาน 2 ทุ่ม ถึงบ้านก็เกือบเกือบ 3 ทุ่มนะคะ จริงๆทำงานติดต่อกันมา 4 วันเลยนะคะ คนอื่นเขาหยุดกันแต่เราทำงานนะคะ แต่นี่คือเราเลือกเอานะ เราเลือกว่าเราจะทำงานช่วงวันหยุดของเดือนนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในหัวข้อแต่งงานแล้ว แต่ยังไม่เปลี่ยนนามสกุล ยังไม่เปลี่ยนนามสกุลตามสามีในพาสปอร์ต หรือยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลใหม่เลยในบัตรประชาชนเนี่ย จะจองตั๋วกลับเมืองไทย จะมีปัญหาเวลาเช็คอินไหมนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ไม่มีนะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานแล้วนะคะ แล้วเราเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของสามีนะคะ บัตรเพอร์มิต B ใบอนุญาตพำนักนะคะ บัตรเพอร์มิต B ด้านหน้าของบัตรเขาจะอิงตามพาสปอร์ตของเรานะคะ ชื่อนามสกุลในพาสปอร์ตของเรา เขาจะอิงตามชื่อนามสกุลในพาสปอร์ตของเรา ก็ถ้าเรายังไม่ได้ไปแจ้งเปลี่ยนนามสกุลที่เมืองไทย พาสปอร์ตเราก็ยังจะเป็นชื่อเรานามสกุลเก่าของเรานะคะ ทีนี้พอจะจองตั๋วกลับเมืองไทย คุณก็จองยึดตามชื่อนามสกุลในพาสปอร์ตเลย แล้วบัตรเพอร์มิตนะคะ บัตรเพอร์มิต B มันจะอิงตามชื่อนามสกุลในพาสปอร์ตของเรานะคะ ส่วนนามสกุลใหม่หลังแต่งงาน ด้านหลังบัตรจะสลักไว้นะคะ เป็นชื่อคุณนามสกุลใหม่ ก็คือถ้าคุณเปลี่ยนนามสกุลตามสามีเลย ก็จะเป็นชื่อคุณนามสกุลสามี แต่ถ้าคุณเก็บนามสกุลเก่าไว้ด้วย ก็จะเป็นชื่อคุณนามสกุลสามี แล้วก็จะเป็นนามสกุลเก่าคุณนะคะ เขาจะสลักไว้ด้านหลัง ทีนี้ถ้าคุณยังไม่ได้เปลี่ยน ไปแจ้งเปลี่ยนนามสกุล ไปแจ้งแต่งงานที่เมืองไทย ในพาสปอร์ตคุณก็จะยังเป็นชื่อเก่านามสกุลเก่านะคะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าคุณจะจองตั๋วกลับเมืองไทยก็คืออิงตามพาสปอร์ต แล้วก็บินกลับเมืองไทย เวลาจะกลับมาที่นี่ คุณก็ยื่น ถ้าคุณยังไม่ไปเปลี่ยนใหม่นะ เหมือนเราอะคือเรากลับไปรอบแรกเรายังไม่ไปเปลี่ยนนะคะ ก็จะใช้เป็นพาสปอร์ตเก่า แล้วก็บัตร permit B เก่านะคะ อย่างนั้นแหละ แล้วก็โชว์เขาสองใบ มันก็จะเป็นชื่อตรงกัน เขาก็ให้บินได้นะคะ ทีนี้คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณเปลี่ยนนามสกุลตามสามีแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปแจ้งเปลี่ยนที่นู่น ในบัตร permit นะคะ บัตร permit มันก็จะอิงตามนามสกุลเก่า แต่ด้านหลังมันจะสลักนามสกุลใหม่เอาไว้ จะสลักนามสกุลใหม่เอาไว้ แล้วก็จะสลักวันเดือนปีที่คุณแต่งงานนะคะ นั่นแหละ ส่วนตัวกลับไปรอบแรกไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนามสกุล แต่งงานเสร็จแล้วกลับบ้าน ก็กลับธรรมดาได้ใบ permit เอามา ก็ยื่นพร้อมพาสปอร์ตเก่า แล้วก็บินกลับมาที่นี่ พอบินกลับไปรอบสองถึงกลับไปเปลี่ยนนะคะ บินกลับไปรอบสองก็กลับไปเปลี่ยน เปลี่ยนนามสกุล ไปแจ้งแต่งงาน แล้วก็ไปเปลี่ยนนามสกุล พอเปลี่ยนนามสกุลแล้วคุณก็จะต้องเปลี่ยนทำบัตรประชาชนใหม่ แล้วก็ทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ แล้วถามว่าพอเราเปลี่ยนชื่อใหม่ พอเราเปลี่ยนชื่อใหม่ แจ้งเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว แล้วเรายังไม่ได้เปลี่ยน แล้วเรายังไม่ได้แจ้งเปลี่ยนชื่อนามสกุล Permit B มันจะมีปัญหาอะไรไหม ยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวอีกครั้ง คือ รอบสองเราบินกลับเมืองไทย หลังจากแต่งงานนะคะ แต่งงานเสร็จบินกลับรอบแรกไม่ได้เปลี่ยน พอบินกลับรอบสองก็ไปเปลี่ยนนามสกุล ก็คือไปแจ้งแต่งงานที่เมืองไทย แจ้งเปลี่ยนนามสกุล แล้วทีนี้ของเรามันจะเป็นอย่างนี้ เราแจ้งเปลี่ยนนามสกุลตามสามี แล้วเราตัดสินใจเก็บนามสกุลเก่าเอาไว้นะคะ <coughs> เก็บนามสกุลเก่าเอาไว้ <coughs> ทีนี้ พอไปทำบัตรประชาชน มันก็จะเป็นชื่อเรา ชื่อนามสกุลเก่า แล้วก็เป็นนามสกุลที่เราใช้ พาสปอร์ตใหม่ก็จะเป็นอิงตามบัตรประชาชนใหม่ แล้วใบ permit มันจะอิงตามบัตรเก่า มันก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันก็จะไม่เหมือนเดท แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่มีปัญหาไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าสองบัตรน่ะ มันก็จะมี ID มีชื่อเก่าของเรา ถ้าคุณแจ้งเปลี่ยนนามสกุลแล้วไม่มีชื่อเก่าของคุณ ใน ID ของบัตรอ่ะ มันจะมีบอกนะคะ เขาสามารถเช็คได้ เขาสามารถเช็คได้ เพราะว่าส่วนตัวพอเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่ตามชื่อใหม่นะคะ ของเมืองไทยนี่ก็คือจะเป็นชื่อเรา แล้วก็เป็นนามสกุลเก่า แล้วก็เป็นนามสกุลสามี เพราะว่าเราตั้งชื่อนามสกุลเก่าเราเป็นชื่อกลาง มันก็จะไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนบัตร permit เลย permit ก็จะเป็นชื่อเรา นามสกุลเรา เขาก็ให้บินเข้ามาได้ งงไหม ไม่งงเนาะ พอบัตร permit หมดรอบนะคะ พอบัตร permit ของเราต่อปีต่อปี พอเราเปลี่ยนนามสกุลใหม่ปุ๊บ เราก็ต้องถ่ายเอกสารพาสปอร์ตใหม่แนบไปนะคะ บัตรใหม่ของเราจะได้เป็นชื่อนามสกุลตรงตามพาสปอร์ตของเรานะคะ บัตร permit เขาจะอิงตามพาสปอร์ต ชื่อนามสกุลพาสปอร์ต ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครแบบยังสงสัยอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบ เดี๋ยวจะมาตอบค่ะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย